สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมารีวิวผลงานฮานอยประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งในกลุ่มของเจโอ๊ตพารวยบอกเลยว่าเอ่อ แตกกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ ในกลุ่มซึ่งในกลุ่มก็จะมีทั้งหมด หก กลุ่มด้วยกันนะคะ อย่างกลุ่มนี้ก็มีสมาชิก ห้าสิบเอ็ด คนนะคะฮานอยโอ๊ตจะให้แบบนี้เลยนะคะ จะให้รูดหกนะคะ หก สี่ หก เจ็ด หก แปด แปด สี่ แปด เจ็ด ก็จะมา หก สาม พิเศษ แล้วก็มา แปด สี่ ฮานอยปกตินะคะ ก็จะให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับกลุ่มนี้ แล้วกลุ่มนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะให้แบบนี้ทุกกลุ่มเลยสำหรับหวยไทยก็วางแล้วนะคะ หวยไทยก็วางแล้วเนี่ยโอ๊ตจะให้แบบนี้เลยหวยไทยวางแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ตอนนี้เปิดโปรโมชั่นไม่ได้คิดตังค์นะคะ ตอนนี้เข้าฟรียังไงก็แอดไลน์มาตามนี้เลยนะคะ แอดไลน์มาตามนี้ ซี อาร์ วี สามสองสองแปด แล้วก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาส่วนตัวได้เลยนะคะอ่าถ้ายังไงก็ใครสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แบบไม่ต้องเสียตังค์ก็แอดมาแล้วก็ทักมานะคะ ยังไงขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ในส่วนของช่อง ใหม่ของโอ๊ตด้วยนะคะ ช่องเจโอ๊ตหวยเด็ดๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวไปลุ้น วี ไอ พี กันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ